สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น The Battle Cat นะครับ อืม ผมเข้า The Battle Cat จังก็ น่าจะเข้าแล้วนะครับ ไปเลย เราก็ ขอให้กดกระดิ่งกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นะ วันนี้ก็ผมก็จะ ด้วง ถึง เลเวล เจ็ดแล้วนะครับ จะให้ ดูเต็มตัวเลย อืม นี่นะครับ นี่ แต่พี่ผมคิดว่าร่างหนึ่งสวยกว่าร่างสองนะครับ แต่ผมคิดว่าร่างสองสวยกว่าเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็จะ ไปเอิ่มเล่นด่าน นี้กันเลยนะครับ นะครับ ไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมมา ป้อมหก หกแสนนะครับ นะครับไป ก็เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ส่วนทวินสตาร์ก็ ห้าร้อย สองร้อยครับไม่ใช่ เอิ่มห้าพัน สองร้อย ตัวรถดับ ไม่ใช่ตัวเพลิงก็ตัว หก พันแปดร้อยนะ เราจะรอด้วง ถ้าก็ไม่รอก็ได้ เราก็จะ เอิ่มรอโอ้โห ออกมาเต็มเลย แล้ว ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นด่านนี้ผ่านเราก็จะจบคลิป แต่ถ้าเล่นไม่ผ่านก็จะไม่จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเล่นไม่ผ่าน ถ้าพี่ไม่มีเวลาว่าง อ่า เฮ้ยไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย ช้างมันอึดจริงทุกคน ตายไปละ เอ่ม ตัวอะไรตายอ่ะ ตัวแฮมมีนะครับ นะครับ แล้วก็จะรอตัว เจ็ดร้อยสี่ สี่ร้อย แปดสิบนะครับ เอาตายไปแล้วตะเพิงโหยตาย ตายง่ายจังเลย อืม รอ ช้างออก ช่วงนี้อึดมาก จิก จิกอืม ไม่นะ ไม่นะตัวนั้นช้าง ไม่นะตายแล้วเหรอ โหตายแล้ว มันนะมันตายแล้ว โอ้ยนี่กัน อ่าออกมาแล้ว นะครับ เราก็จะเดินช้า ช้าช้า คนอื่นเขาจะไปนู่นกันหมดแล้ว แตกไปดี เพิ่มสตาร์ ไปเลยลูก ลูกขอ แล้ว แล้วก็จะ อืม ไม่ได้ทำลายป้อมมันเลย อ่าทำลายไปแล้ว โอ้ ออกมาด้วยตัวดี โอ้โหนี่มัน ตายแล้ว อืม เดี๋ยวเราก็จะ ปิดวิวแล้ว ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มากดไลค์ให้ผม แล้วก็ แล้ววันนี้ผมก็จะมี ด่านเสริมมาเล่นให้ท่าน ท่านผู้ชม ก่อนจากกัน ก่อนจากกันไปนะครับ นั่นก็คือ ด่าน ไม่ใช่ด่านไม่มีศัตรู ผมจะมีด่านเสริมอีกด่านหนึ่ง มาให้ท่านผู้ชม นั่นก็คือด่านนี้นะครับ อีกด่านหนึ่งผมมีด่านเสริม ให้ท่านผู้ชม โอ้โหแรด แรดออกมาตอนแรกเราก็ กลัวดีครับ อันแน่อันแน่ ฮันแน่อืม มันอึดมากแรดครับ ตัวนี้ ไม่ได้อัปเดต วินสตาม จัดการแรด เอ่อเดี๋ยว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ ก็ ก็ฝากตัวกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัส ดีครับ ท่านผู้ ชม
มาเร็วน้องปานมา